รัฐบาลสกอตแลนด์นะคะก็แถลงว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขติดเชื้อไวรัสอีโบลาหลังจากที่ได้ไปทำงานที่ซิเรลีโอนแล้วก็เดินทางกลับมาได้เพียง1วันนะคะก็พบว่าติดเชื้อไวรัสเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคนดังกล่าวได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลการ์ดนาเวลในเมืองกลาสโกว์โดยมีการแยกกักหลังบินกลับเมืองใหญ่อันดับ2ของสกอตแลนด์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยเที่ยวบินของสายการบิน British Airways โดยขึ้นเครื่องบินที่เมืองคาซาบลังกาในโมร็อกโกและมาถึงที่สนาม บินฮีทโร
Stable and is in isolation at
ในกรุงลอนดอน นางนิโคลาส เตอร์เจียนรัฐมนตรีคนที่1 ของสกอตแลนด์กล่าว
the Burnley Hospital pending transfer to the UK's
ในการแถลงข่าวที่เมืองกลาสโก
high-level isolation hospital in Just ahead,
ย้ำว่าบุคคล อื่นที่มีความเสี่ยงต่ำมากที่จะติด
where authorities say the patient had been before returning home.
เชื้อจากผู้ป่วยรายนี้ อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อเป็นการ ป้องกันไว้ก่อนทางการจะทำการ
We'll be right back. Today
ติดตามผู้โดยสารทั้งสองเที่ยวบินทั้งจากคาซาบลัง
and went to the hospital. She's now in
กาไปฮีทโรและฮีทโรไป
CNN medical analyst.
Afterwards.
กลา สโก
And so that's the main point here, that she's being reassured that she didn't have symptoms at all while she was traveling.
เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าคำ แนะนำที่เหมาะสมต่อ ไปแล้วก็ย้ำด้วยว่าสกอตแลนด์ได้เตรียม พร้อมรับมือ
One thing I suppose
สำหรับ กรณีแบบนี้ไว้แล้ว
people will be thinking about is,
ด้านแหล่งข่าวสถานี
in Spain and the US notably, there were follow-on
โทรทัศน์ BBC รายงาน ว่าผู้ป่วยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หญิง
infections from
จะถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่แผนกแยกกักที่มีความปลอดภัยสูงใน
patients. How well equipped is Scotland to be dealing with this, and what are the chances
โรงพยาบาล Royal Free ในกรุงลอนดอนต่อไปขณะที่นายกรัฐมนตรีเดวิด
of another contamination?
So the UK's chief medical officer said that the risk of is low and that the UK is prepared for cases like this because we've been sending
แคมเมรอนของ อังกฤษก็ได้รับ แจ้งเรื่องนี้แล้ว และ นายเจเรมีฮันต์รัฐมนตรีสาธารณสุข อังกฤษกล่าวใน การแถลงการ ว่า กำลังทบทวน ระเบียบการ
NHS health workers to Sierra Leone, Liberia and Guinea, as well as hundreds of troops.
รักษาและขั้นตอนการดำเนินงานของ ผู้ที่ไปทำงานที่ซีเรลีโอนเ พื่อให้แน่ใจ
So you're right that we did see transmission occur within Dallas and also in Spain, but that the chances of that happening are hopefully very low now the UK's had so much time to prepare.
ว่า มีการดำเนิน การทุกอย่าง เพื่อให้เจ้าหน้าที่สาธารณ สุขคนอื่นๆเนี่ยนะคะที่ซีเร ลีโอนแล้วก็ฝ่าย อื่นที่เกี่ยวข้อง นั้น มีความปลอดภัย
There are protocols in place, we're told that airports and
มากกว่านี้ค่ะ เกิดอุทก